สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ Master Class นะครับ และ mentor ที่มาสอนแน่นอนครับ mentor บีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาสอนเกี่ยวกับ fashion วิดีโอค่ะ fashion วิดีโอเนี่ยมันต้องเหมือน เราต้องมี movement เราก็ต้องมี in character ด้วยตามตามโจทย์ที่ได้รับ การถ่ายแบบ fashion วิดีโอเนี่ย เราจะต้องรู้มุมกล้องด้วย เราจะต้องรู้ว่ากล้องเขาจะถ่ายแบบไหน อย่างที่เราเคยเห็นเห็นกันนะก็จะมีการถ่ายแบบแบบ pose แบบ fast speed หรือว่าถ่าย slow สมมุติพี่ได้รับโจทย์อาจจะเป็นแบบเซ็กซี่ ทุกการเคลื่อนไหว movement ไม่ว่ามือ คอหน้า attitude หรือว่าอะไรต่างๆ ส่วนโค้ง ส่วนเว้า อ่ะ ลองแบบโพสคล้ายๆ เมื่อกี้แต่เป็นแบบ strong นะคะ
พี่บีเขาใส่ชุดของเขาในชุดเดียว แต่เขาสามารถดึง mood ออกมาได้หลาย mood มาก
จริงๆว่าไม่ยากเลยเนาะ ถ้าเข้าใจและตีโจทย์แบบโฟกัสตรงจุดว่าโจทย์เขาให้ทำอะไร
แล้ววันนี้นะครับ พวกคุณต้องทำ master class โดยการถ่ายใน green screen นี้นะครับ และมีแขกรับเชิญพิเศษถึงสองท่านนะครับ ขอเชิญคุณปริยรัตน์กันจารึกนะครับ และคุณรัตนรัตน์เอื้อทวีกุล เชิญครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สำหรับโจทย์ในวันนี้คืออะไรครับ
ก็วันนี้นะครับชื่อว่าประดิษฐ์ Fashion ดี เอ็น เอ นะครับ แบรนด์ประดิษฐ์เนี่ยก็คือ Select Shop ที่รวบรวมเอาเหล่า fashion แบรนด์แล้วก็เซเลบริตี้ต่างๆ ชั้นนำของเมืองไทยมาทำคอลเลกชันพิเศษกับทาง store ของเราครับ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับแบรนด์ประดิษฐ์ให้มากขึ้นดีกว่าจาก วี ที อาร์ นี้ค่ะ
Create your own style at Pradit.
รุ่นพี่เห็นไหม รุ่นพี่ผู้ชนะซีซั่นที่ หนึ่ง และซีซั่นที่ สอง
ตอนนี้ทุกคนก็ได้จับฉลากแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเค เรามี สี่ ดีไซเนอร์นะครับ แบรนด์แรกนะครับอาซาวาคือเพลงขวัญกับเกรซ เรามาดูคำแนะนำจากอาซาวาดีกว่าครับ
Character ของผู้หญิงในแบบฉบับอาซาวานะครับสองคำที่มีความสำคัญกับเรามาก ๆ เลยก็คือคำว่า intelligence นะครับคำแรกหรือแปลว่าฉลาด เราชอบผู้หญิงที่ฉลาดที่จะใช้ชีวิต สิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือคำว่า grace นะครับหรือแปลว่าความสง่า ทั้งสองสิ่งนี้ขมวดรวมกันเนี่ยก็จะเป็นภาพลักษณ์ที่ชัดเจนของความเป็นผู้หญิงแบบอาซาวาครับ
ขอบคุณอาซาวานะครับ คุณพลอยครับ มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ก็จริงๆสาวอาซาว่านะคะ ก็ต้องสั้นๆเลยคือฉลาดกับสง่าค่ะ
ก็คิดว่าน่าจะมีความฉลาดอยู่อะค่ะ
แบรนด์ที่สองนะครับโพเอมจะเป็นฟ้ากับสกายนะครับ เรามาดูคำแนะนำจากโพเอมครับ
Character ของโพเอมเหรอครับ ก็จะเป็นผู้หญิงที่เหมือนกับว่ามี character เรียบร้อย อยู่ในกรอบที่เหมือนสังคมเขาวางไว้ เอาความเหมือนว่าเหมือนจะเป็นผู้หญิงหัวโบราณ แต่มีความเซ็กซี่แบบผู้หญิงสมัยใหม่
ครับและแบรนด์ที่สามนะครับมิลินจะเป็นมิ้นท์กับทับทิม เรามาดูคำแนะนำจากมิลินครับ
สำหรับสาวมิลินนะคะ ก็เป็นสาวที่กล้าแสดงออก กล้าลองผิดลองถูก แล้วก็ที่แน่นอนเนี่ยเป็นสาวที่เหมือน think out of the box ก็คือเหมือนต้องกล้าทำอะไรใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ และที่สำคัญคือต้องต้องแซบ
และแบรนด์สุดท้ายนะครับ โอทองไทย เทียครับ เรามาดูคำแนะนำจากโอทองไทยครับ
ก็โอทองไทยจิวเวลรี่ก็จะเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างมีหลายแนวอยู่อยู่ในตัวเองเหมือนกันนะคะ ก็จะมีอันที่เป็น edgy cute อันที่เป็นค่อนข้างมินิมอลสายหวานไปเลยก็มีเหมือนกัน ก็มีหลายแนว ซึ่งก็เหมาะกับคนหลาย ๆ แบบ
โอเคครับกติกานะครับ ทุกคนจะทำได้ สอง ครั้งนะครับ ครั้งละ หนึ่ง นาทีในการถ่ายทำพร้อมไหมฮะ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญไปเตรียมตัวได้ครับ ด้วยเกรซครับ
พีคมาก เกรซเป็นคนแรกค่ะ
เกรซดูดุไป ดูเป็นเกรซเกรซคือเหมือนเกรซเปลี่ยนอะไรไม่ได้แล้วอะดูแต่มี character ที่ดุ
เชิญคนต่อไปนะครับ เพลงขวัญ
เพลงขวัญเออนางก็ดูแบ๊วอยู่นิดนึง หันมาอะไรเงี้ยเหมือนนางงาม
ห้า สี่ สาม สอง หมดเวลาครับ เชิญแบรนด์ที่สองนะครับ Poem
สกาย จือปงจือปากก็มาแบบเซ็กซี่ไปอีกอะไรเงี้ย <laughs> นิดเดียวก็สวยอย่างงี้คิดแค่นั้น
ตอนนี้ไม่ฟัง ไม่ฟังไม่ฟังเพลง
หมดเวลาครับ
สกายเหมือน move เยอะไปหน่อย ไม่ค่อยเล่นกับกล้องเท่าไหร่ จิกกล้องแบบแป๊บหนึ่งแล้วก็ไปแล้ว
ฟ้าครับ
โอเคนะ surprising เลยนะ
คือเราก็แบบพยายามทำให้มันดูลุคที่แบบแพงแล้วก็คุณนายสุดๆแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ตาเขาอะได้แต่ว่าการโพสท่าของเขาอะมันมีท่าอะไรแบบเนี้ยเฉยไปอะไรเงี้ยจิกมือไปไหนอะไรเงี้ยค่ะ
มาแบรนด์ต่อไปนะครับมิลินนะครับเริ่มที่มิ้น
ชุดสีชมพูขนาดนี้ มันคงต้องเซ็กซี่จัดเลยหรือเปล่า
นางแซบนางแซบไอ้นี่เริ่มมาแล้วเห็นไหมเห็นไหม
หมดเวลาครับ
มิ้นแอบแล้วทำไมคือตัวจริงมิ้นคือแบบว่าแซ่บมาก
เชิญรับทีมนะครับ
ชักจะหมุนเยอะไปนิดนึงแหละ ลดลงนิดนึง
และแบรนด์สุดท้ายนะครับโอ้ทองไทยเชิญเชียร์ครับ
เขามีริทึมเขามีจังหวะของเขาทุกอย่างเห็นไหม
ตีโจทย์แตกมากพูดเลยตีโจทย์แตก
โอเคอยู่แล้วค่ะนางแบบใส่อะไรก็ได้ทำอะไรก็ได้ก็มันต้องมันต้อง <laughs> มันอยู่ที่ความสามารถของแต่ละคนและ inner เนอะ
และสิบวิสุดท้าย ห้า สี่ สาม สอง หมดเวลาครับ
พี่หันไปทำอะไรวะจะหมดเวลาแล้วทำไมไม่หันมาอ๋ออมแหวนอยู่หนูว่าเออยอมให้ช็อตนี้ให้
อ้าปากมาแล้วมีอะไรอยู่ข้างในแหวน ก็ขายจิวเวลรี่ค่ะ present ดี
โอเคครับพร้อมหรือยังที่จะรู้ว่าใครชนะ Master Class
พร้อมแล้วค่ะ
โอเคครับก่อนอื่นให้คอมเมนต์ก่อนนะครับเริ่มจากอัศวาครับ
อาซาว่านะก็เซ็กซี่สง่าพอได้แต่ว่ามันยังไม่โก้
คุณเต้บอกว่าเออมันยังขาดกลิ่นของความฉลาดอยู่นิดนึงทั้งคู่เลย
ก็สำหรับโพเอมนะคะเพราะว่าน้องๆทำได้ดี ดึงความเป็นสาวคลาสสิกออกมาได้
แต่ว่าเชย คนหนึงก็เป็นฝรั่งนะคนหนึงก็เป็นไทยมากเลย แต่พอรวมๆออกมาแล้วเชยทั้งคู่นะฮะ
แล้วก็พยายามใส่ inner ที่เราตีความมาที่สุดแล้วอะไรเงี้ย
ก็สำหรับมิลินนะคะ มันจะต้องแบบว่าแซ่บกว่านี้นี่
โดยเฉพาะมินเนี่ย ฉันรู้ว่าเธอแซ่บ
คุณเต้บอกว่า ถ้ามินเต้นนะ มินหันไปแบบฮะ คุณเต้ย้อนกลับไปดู master class เก่าๆไหม
และแบรนด์สุดท้ายครับโอทองไทย
พลอยว่าน้องมีความครีเอทีฟมาก แล้วก็ตีโจทย์แตก
คุณเต้ครับ
ไม่มีไม่มีแต่ไม่มีแต่
คือแบบมันแตกเลยอะแตกกระจายใส่หน้าเพื่อนปอกแรง อุ้ยตายแล้วแรง
และผู้ที่ ชนะ Master Class ในวันนี้ก็คือ เทียครับ
ดีใจกับเทียด้วยนะครับ
แปลกแหวกแนว create ไม่เหมือนใคร ไม่มีใครคิด ไม่ชนะไม่ได้แล้ว